สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะเอารถแบรนด์หลักกันบ้างดีกว่านะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ยอดนิยมนะคะช่วงล่างดีดีไซน์สวยสปอร์ตน่าใช้งานนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นมาพร้อมกับสุดพิเศษเลยในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยของเรานะคะลูกค้าดอกเบี้ยของเรานะคะสำหรับ สี่ ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า ส่วน เจ็ด ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ค่ะนี่คือความพิเศษจากดอกเบี้ยนะลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมรถสวยๆกันในส่วนของด้านข้างของจำเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอนำเสนอคันนี้เลยนะคะ Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า คันนี้เป็นตัว V นะคะลูกค้าเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะมาด้วยตัวถังสีบรอนซ์สวยๆเลยนะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะกระจังหน้าสวยๆเลยนะคะตัดด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะลูกค้าค่ะอยากให้ลูกค้าได้คันนี้จริงๆเพราะว่าสวยจริงๆนะคะคันนี้ค่ะลูกค้าในส่วนด้านข้างนะคะจะทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะแม็กสวยๆยางใหม่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าสวยจริงๆใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า City ตัวนี้เป็นตัวขายดีนะคะวัยรุ่นเนี่ยคือชอบกันมากๆเลยนะคะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยน่าจะชอบกันนะคะลูกค้าในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึงสองจุดเลยนะคะแล้วก็มี ครีบฉลามมาให้ด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของด้านหลังลูกค้าสามารถกดเปิดได้จากรีโมทเลยนะคะค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้า อะไรเดิมเลยนะคะลูกค้าน็อตไม่มีขยับนะสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะใครว่ารถซีดานจุของได้น้อยเนี่ยกล้าเถียงเลยนะซิตี้ให้พื้นที่ด้านหลังมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าเครื่องมือยางอะไรแม่แรงอยู่ครบแล้วก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ด้วยนะคะลูกค้าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะทั้งราคาทั้งเรทผ่อนนะคะสุดพิเศษจริงๆนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะว่าซิตี้ตัวนี้นะคะเป็นตัว V นะคะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะลูกค้าตัวนี้เป็นระบบ push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าเลขไมล์ค่ะ อยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านขวามือลองจำก่อนเลยนะคะ ตัวนี้มี Econ Mode มาให้นะคะ ลูกค้ากระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ มีระบบการลื่นไถลมาให้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ คอนโซลกลางค่ะฟังลูกเล่นฟังก์ชันความบันเทิงให้มาแบบครบครันเลยนะคะแอร์เป็นแบบ manual นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำไม่มีรอยฉีกขาดเบาะยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะทำความสะอาดง่ายเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ ถ้าไปในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ รับประกันได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ ลูกค้า ส่วนมากซ้ำมาต้องให้ดูเลยห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า เพราะว่าส่วนมากลูกค้าบอกว่าเฮ้ยรถแต่งมาเนี่ยน้องจามทำเครื่องมาหรือเปล่านะคะจำรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดก่อเลขไมล์แน่นอนนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้าแผ่นกันความร้อนคันนี้ไม่ได้มีมาให้นะ รอยสีเม็ดอาร์คนะคะ ยังมีให้เห็นบ้างในบางจุดนะคะ ลูกค้าแต่ว่าน็อตเนี่ยเดิมทุกตัวเลยนะคะรถปี สองพันสิบแปด ต้องมีอะไรบางจุดที่ต้องเปลี่ยนตามการใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่อยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของต้องรีบสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าโฉมนี้คือขายดีมากๆเลยนะคะ มีทุกสีแล้วนะคะ ลูกค้าหาสีไหนอยู่นะคะลองเข้ามาเลือกเข้ามาชมกันได้ก่อนเลยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าจำข้องขอฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพจนะลูกค้า จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ รถสวยๆเข้าใหม่ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Honda City คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ